เคยนะคะ อย่างที่เกริ่นไปแล้วเมื่อช่วงที่แล้วว่า ใครที่คิดจะทำศัลยกรรม
อืมเสริมโงเ่เฮง
โง่เฮงจะดีขึ้นหรือไม่ดี ทีนี้มันไม่ใช่ของจริงบนใบหน้าเราไงก็เลยอยากจะรู้ว่ามันจะดีขึ้นจริงหรือเปล่า
ครับ ต้องถามอาจารย์นัท
ต้องถามอาจารย์นัท
นะ
ค่ะ
ฮะคือในเรื่องของโงเ่เฮงอย่างที่พูดไว้แล้วนะฮะ
อืม
ค่ะ
ถ้ามันน้อยเกินไปต้องเติม
ค่ะ
ถ้ามันมากไปต้องตัดนะครับ
อืม
อ๋อ
แต่ถ้าคนใจไม่ถึงใจไม่ด้านพอเนี่ยนะครับแนะนำเป็นการแต่งหน้า
ค่ะ อืม อ
เออ
นะครับช่วยหรือว่าปกปิด
ืม แสดงว่าการทำศัลยกรรมเนี่ยมันช่วยได้จริงๆใช่ไหมคะอาจารย์นัทอืม
ช่วยได้จริงฮะแทบจะประมาณเกือบ 100% เลยทีเดียว
จริงเหรอ
อ๋อ
นะครับบางคนเนี่ย ทำจมูกมาชีวิตเขาเปลี่ยนเลย
เออพรุ่ง
อ๋อ
นะครับ
นี้ไปนะ พรุ่งนี้เดี๋ยวไปเลยนะ
เข้าคอเลยใช่ไหม
นะฮะ
อ๋อ
เฮ้ยแต่บางคนจะทำมาแล้วชีวิตมันก็เปลี่ยนเหมือนกันนะแต่
อืม
อืมแย่ลง
เปลี่ยนไปในทางที่ถูกต้องนะฮะเพราะฉะนั้นเราจะทำอะไรเพิ่มขึ้นมาในเรื่องของศัลยกรรมเราต้องวิเคราะห์จากใบหน้าของเราก่อนว่าเราเป็นคนธาตุแบบไหน
อืม อืมต้องศึกษา อืมอืม
นะครับอย่างหลักๆจะมีอยู่4อย่างนะฮะรูปต้องดูรูปหน้าก่อนนะ
รูปหน้าก่อน
ค่ะ
มันจะมีรูปสามเหลี่ยม
อืม
ยังไงคะ
คนที่รูปเป็นสามเหลี่ยมอย่างคุณตุ๊กเข้าข่าย
จริงเหรอ อันนี้นึกว่าสี่เหลี่ยม
นะฮะ
<laughs> จิมจะเรียกอะไร
จัตุรัส
ก็คือลักษณะรูปสามเหลี่ยมคือลักษณะของใบหน้ารูปธาตุไฟฉะนั้น
เออ
อุ้ย
คนนี้จะใจร้อนมาก
อืม
อืม
นะครับแล้วเป็นคนที่ทำอะไรเนี่ยจะต้องให้ได้ดั่งใจ
ตรงมากๆตรงมาก
รวดเร็ว นะ รูปลักษณะ
น้องก็อ๋อบอก confirm
ๆตรงมาก
<laughs> นะถ้าเป็นลักษณะกลม
ค่ะ
เออ
คนกลมเนี่ยจะเป็นธาตุน้ำจะตรงกันข้ามกับธาตุสามเหลี่ยมเลย
อ๋อ
อืมค่ะ
นะครับก็คือคนลักษณะนี้เขาจะประนีประนอมอบอ้อมอารีชอบช่วยเหลือรักเด็กๆนะจะเป็น
อืม อืม
อื
<laughs> นางเอกนางเอกอ่ะ
ม
เขาจะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับและอีกอย่างหนึ่งคือ
เออ ค่ะ
เรื่อง
รูปเหลี่ยม
รูปเหลี่ยม
เนี่ยฮะรูป
อืม
อืม
เหลี่ยมเนี่ยเป็นคนค่อนข้างหนักแน่นมั่นคงเพราะว่ามันเป็นธาตุดินกับธาตุทอง
อืม
อืม
รวมกัน
รวมกันใช่ถูกต้องฮะ
ดูจะดีนะ
อาจจะเป็นแบบเข้มแข็ง
เออ เออ
ใช่ฮะแล้วคนคนนี้นะถ้าตัดสินใจทำอะไรไปแล้วเนี่ยเขาจะไม่เปลี่ยนแปลงเ
อืม
อืม
เออ
ขาเป็นคนอีโก้สูงแล้วก็ค่อนข้างจะมีฐานะดีด้วย
อื
อืม
หน้าสี่เหลี่ยม
ม ก็
นะ
คิดเอาเองเนาะ
ใช่
สามเหลี่ยมกลม
ส่วนหน้าสี่เหลี่ยมเนี่ยอีกแบบหนึ่งแต่เป็นหน้าสี่เหลี่ยมแต่หน้าผากสูง
ค่ะ ค่ะ
อ๋อ
ลักษณะแบบนี้มันเป็นธาตุลมกับธาตุน้ำทำให้คนลักษณะแบบนี้นะครับจะเป็นคนที่ไม่ค่อยมีความมั่นคงเท่าไหร่
หืม ค่ะ
อ
ไม่ค่อยมีคื
ม
อืม
วามเชื่อมั่นคือจะตรงกันข้ามกับคนหน้าเหลี่ยมเลย
เออเมื่อกี้พลิกเลยนะ เมื่อกี้ดีนะ
อืม
นะจริงๆแล้วมันยังมีอีกหลายลักษณะแต่ยกมาให้ฟังประมาณ4ลักษณะ
อืมค่ะ
แล้วอย่างออฟฟี่ล่ะครับรูปหน้าเป็นแบบไหนอะครับ
ก่อน
อืม
ออฟฟี่นี่เป็นลักษณะรูปหน้าผสม
อ๋อ
นะครับเขาจะเป็นไงนะ
เออ ผสมระหว่างหญิงกับชาย
เอ้ยไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่นะเออ
<laughs> เออ
น้องออฟฟี่เนี่ยจะเป็นลักษณะของรูปเขาเรียกว่าเป็นรูปหน้ากลม
เออ ครับ
อืม
กลม
กับหน้าเหลี่ยม
ค่ะ
อืม
นะจะบอกได้ว่าออฟฟี่เขาเป็นคนจิตใจดีแ
อื
เอ้
ต่เขาเป็นคนติด
ย
ม
ประมา
เออ
ตรงตรงที่สุดตรงที่สุด
หรือ ขาดในเรื่องของความมั่นใจ
อ๋
เออ
นะครับเพราะรูปหน้าของเขามันเป็นธาตุน้ำฮะกับ
อ อืม
อืม
ธาตุลม
อืม
นะฮะจะเป็นตามลักษณะนี้ครับ
อืมค่ะ อืม
ใบหน้าไปแล้วเรื่องผิวบางคนผิวขาวเนียนๆอะไรอย่างงี้จะมีผลอะไรต่อไหมครับกับ
เรื่องผิว
ผิวเนี่ย
โงเ่เฮง
ค่ะ
ผิวบอกถึงความจะมีอันจะกินหรือว่าจะ
อืม
ไฮโซโลโซเนี่ย
อืม
ดูที่สีผิวได้เลย
เออ
อืม
หลายๆคนคงนึกนะโอ้แสดงว่าต้องขาวขาว
เออใช่
อ๋อใช่
ขาวโจ้เลยไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยว
จะขาวจะคล้ำจะผิวแบบไหนก็แล้วแต่นะขอให้สุขภาพดี
ค่ะ หมายถึงว่าผิวต้องดูแบบไม่แห้งเกอะกัง
อืม
ใช
เป็นขุยเป็น่ฝ้าอะไรอย่างเงี้ย
อืม
สังเกตง่ายๆ
อืม
คือต้องมีเส้นเลือดฝาดเกิดขึ้น
อ
อืม
นะ
๋อ ผิวสุขภาพดี
ถูกต้องฮะแล้วคนที่มีลักษณะผิวที่เข้าเกณฑ์สุขภาพดีเนี่ยนะครับส่วนใหญ่
ค่ะ ค่ะ
ต่อให้ลำบากแค่ไหนก็จะมีผู้ใหญ่ช่วยเหลือ
อ
อ
นะครับเพราะฉะนั้
ืม
ืม
นก็จะไม่ติดขัดเรื่องเกี่ยวกับเงินเงินทองทองแน่นอน
อ่ะแล้วคนผิวดำอ่ะมีสิทธิ์จะรวยได้ไหมครับเออ
อืม
คนผิวดำมีสิทธิ์โอ้โห ผมอยากจะบอกว่าผมคลุกคลีกับคนใต้ไง
<chuckles>
ค่ะ
นะคนใต้เนี่ยดำมาเลยทีเดียว
อ๋อ
เออ <chuckles> อย่าเรียกว่าดามคล้ำ
เชียวเนี่ยนะฮะ มี
เร็ว
นิดนึง
โอ้ยไม่ใช่คำเขาดำดำเลยเนี่ยฮะผมจะบอก
<chuckles>
<laughs>
ให้คนใต้เหล่านี้นะรวยทุกคนนะฮะ
เออ
เออ
นะดำเข้มเนี่ยเขารวยๆทั้งนั้นนะแต่ถ้า
อืม
อืม
เราไปดูในเรื่องของผิวของเขาเนี่ยนะสังเกต
ค่ะ
อืม
ดีๆมันก็ดำคนละแบบบางคนดำแบบดำกังๆเลยบางคนเขาดำแบบสุขภาพดี
อ่า ดำเนียน
ดูมีออร่า
อืม
นะฮะไม่ใช่ว่าผิวดำผิวคล้ำจะแย่เสมอไป
อืม เออนะ
อืม
นะครับนะ
อืมดูแบบรีฮันน่าอะไรเงี้ยเออเขาก็แบบ
เออ
เออ
ไฮโซอะไรอย่างเงี้ยนะแล้วอย่างแบบเรื่องสิวเรื่องฝ้าเรื่องกระอะไรเงี้ยค่ะมี
อืม ฝ้าหรือกระอืม มีผลต่อใบหน้าไหมครับ
มีผลไหมมีผลกับโหงวเฮ้งเราไหม
มีผล มีผลฮะอย่างที่บอกฮะขนาดไฝขี้แมงวันยังมีผลเลยแต่ถ้า
อืม
เออ
สิวเนี่ยคนที่หน้าไม่เกลี้ยงนะ
ค่ะ
คนที่หน้ามีสิวมีตำหนิมีอะไรต่างๆเนี่ยนะครับมันหมายถึงว่าค่อนข้างทำอะไรจะมีอุปสรรค
อืม
อ
ติดขัดอยู่ตลอด
อืมือืม
ม
ถ้ามี รอยแผลเป็นหรือมีสิวที่โหนกแก้ม
ค่ะ
นะบอกได้เลยว่าเขาจะมีปัญหาเรื่องความรัก
อ๋อ
ครับ
ถ้ามีใช่ถูกต้องฮะถ้ามีตรงจมูกนะ
ต้องรีบไปรักษา อืมอืม อืม
อ่ะ
จมูกคือเก็บเงินไม่อยู่
อืม
อืม
เนี่ยนะฮะแต่ละจุดแต่ละที่เนี่ยถ้าเป็นไปได้เนี่ยฮะ
อืม
คือห้ามให้มันไม่มีไม่ได้แต่พยายามมีให้น้อยที่สุดก็แล้วกัน
อืม
อืมต้องพยายามแบบ
อ๋อ
นะครับ
ดูแลตัวเองเนาะสุขภาพ
ใช่ ยาว
อ้าว
ผิว
ถูกต้องฮะ
อืมแล้วอย่างคนที่ไม่อยากทำศัลยกรรมอย่างเงี้ยหัวเฮงเขาจะดีไหมครับอาจารย์
อืม
คืออย่างที่บอกฮะว่าถ้าไม่กล้าทำศัลยกรรมต้องแต่งหน้าเอา
อืม อ๋อ
อืม
แต่งหน้าเอาใช้ในเรื่องของเมคอัพช่วย
การแต่งหน้าช่วยได้
อืม
ใช่ครับ
เนาะเพราะอย่างบางคนเนี่ยแบบเวลาจะไปสมัครงาน
อืม
เออ
อืมอืม
คือหน้า คือตุ๊กเองก็เป็นหนึ่งคนที่หนังหน้าแย่มากแต่พอแต่งหน้ามาแล้วทุกคนบอกว่าหน้าเปลี่ยน
เฮ้ย
เบลียงบลิงเลย
มันทำให้โหงวเฮ้
อืม
บลิงอืม
งดีขึ้นจริงๆค่ะ
อืมที่แน่นอนคือบุคลิกเปลี่ยน
ครับ
นะครับทำให้มีความเชื่อมั่นมากขึ้นปกติมีความมั่นอยู่แล้วทำให้เรายิ่งมั่นเป็น2เท่า
อืม
อ๋
3 เท่า
อืมเนาะ
อ
นะครับการแต่งหน้ามีส่วนแต่ในกรณีของคุณผู้ชาย
อืม
ค่ะ
ครับหลายๆคนที่เป็นคุณผู้ชายจะคงเถียงแหละว่าให้บ้าจะให้ฉันแต่งหน้าเหรอบ้าเอ้ยฉันไม่ใช่อย่างนั้นนะตัวเองเนี่ยนะฮะ
ใช่ใช่ใช่ <laughs> เออเออก็ต้องทำไง
คือถ้าคุณเป็นคุณผู้ชายเนี่ยครับลักษณะในการที่จะทำให้หน้าตาบุคลิกโหงวเฮ้งเราดีขึ้นเราต้องยิ้ม
ค่ะ
อืม
บ่อย
ยิ้มบ่อย
อ๋อ
ๆนะพยายามทำให้เราเป็นตายิ้มให้ได้
ๆเออ
นะเพราะคนตายิ้มเข้าคนง่ายอยู่ที่ไหนก็จะเป็นเขาเรียกว่าเป็นเมตตาแต่คนอื่นที่
อืม
อื
พบเห็นนะ
ม
แล้วสำหรับใครนะครับที่ยังค้างคาใจเกี่ยวกับเรื่องการดูดวงและอยากจะดูดวงเพิ่มเติมกับอาจารย์นะครับสามารถโทรมาจองคิวดูดวงแบบส่วนตัวส่วนตัวนะครับได้ที่082นะครับ411
ค่ะ
2424แล้วก็084นะครับ613 2424ครับ
สำหรับวันนี้หมดเวลาของพวกเราทั้ง 3 คนแล้วนะคะ พบกันใหม่ในรายการ Pr Variety ทุกวันศุกร์ 3 ทุ่มถึง 3 ทุ่มครึ่งนะคะ ทางช่อง MV5 นะคะสำหรับวันนี้พวกเราทั้ง 3 คน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ โอ๊ยเป็นไรเนี่ยตาขวากระตุกอยู่ได้
เฮ้ยจิ้งจกทักแบบนี้ใครจะก้าวจากบ้าน อาจารย์น้องช่วยได้
อาจารย์น้องช่วยได้ สัปดาห์หน้าอาจารย์น้องหมากรุกผ่าดวงจะมาไขปริศนาเรื่องลางสังหรณ์
ห้ามพลาดนะคะ